สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ ช่องของเราทำ Time Stamp นะคะ ไว้ในกล่องคอมเมนต์เนาะใครที่อยู่ในสถานะไหนนะคะ สามารถกดรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยนะ ช่องของเราแบ่งออกเป็น 3 สถานะนะคะ ความสัมพันธ์คนมีคู่ไม่ชัดเจน แล้วก็ตามมาด้วยคนโสดค่ะ มาค่ะ ความรักของคนมีคู่ก่อนเลยนะคะ อดีตที่ผ่านมาพวกคุณนะไพ่พลังงานขึ้น 8 ไม้เท้าเป็นพลังงานของการขยับเขยื้อนการขยับขยายความสัมพันธ์นะคะ ให้อยู่ในทิศทางที่แลดูเหมือนจะมีในเรื่องของการเติบโตนะคะ แล้วก็ ทิศทางที่ดีขึ้น เดือนนี้มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะ มากกว่าเดิมนะ อาจจะเป็นช่วงสิ้นเดือนนะคะ กันยายนที่มองเห็นความสัมพันธ์ แล้วก็มองเห็นรูปแบบเนาะของความสัมพันธ์ได้ดี แล้วก็ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น อดีตที่ผ่านมาแลดูเหมือนมีความอึดอัดใจนะคะ ไม่สบายใจในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคู่บางท่านลดสถานะนะคะ จาก คนที่คบกันรักกันก็แลดูมีความห่างเหินเนาะ บางคนลดเป็นเพื่อนเลยนะคะ ปรับลงมาเหลือแค่เพื่อนเลย แต่ก็ยังคงมีสถานะของความเป็นห่วง ความห่วงหาอาทรเนาะ เดวิลคือตัดไม่ขาดแน่นอน เป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงค้างอยู่แบบนั้นนะคะ แล้วเรามาดูในเดือนนี้กันบ้างนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎเนาะ ลัคนากรกฎเป็นอย่างไรคะ แต่ก่อนออกแนวอึดอัดนะ กิฟรู้สึกแบบนั้นนะ อึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคะ มีความรู้สึกไม่ได้สบายใจขนาดนั้น ในเดือนกันยายนนี้ความรู้สึกก็คือคุณรู้สึกว่าโอเคทุกๆอย่างก็อยากให้มันเป็นเหมือนเดิมนะคะ วงจรชีวิต วงจรความสัมพันธ์ยังคงไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหน แต่ยังคงแบบ ถ่วงกันไว้ในความสัมพันธ์อะเหมือนดึงกันไว้อะยังไม่ให้เขาไปไหน ยังไม่อยากจากไปไหน ความรู้สึกที่เรามีต่อเขาก็เช่นเดียวกัน ยิ่งนานวันยิ่งแบบผูกติดยึดติดยึดมั่นกับคนคนนี้มากๆ กิฟรู้สึกว่าเดือนนี้คุณจะทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ หรือจะแสดงออกให้เขาเห็นเลยว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะแบบขาดเขาไม่ได้ อยู่กันไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ไหมขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ <coughs> กิฟรู้สึกว่าคุณได้โอกาสนั้นนะคะ แต่ว่าโอกาสนั้นมันแลดูเลือนลางมากๆเลย ความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ ถามว่า toxic ไหมสำหรับชาวราศีกรกฎไม่ toxic นะจ๊ะ อยู่ใน way ที่หนึ่งคือคุณอยากได้โอกาส เขาจะให้โอกาส แต่โอกาสที่ได้นั้น มันอาจจะไม่ใช่โอกาสที่ดีสักเท่าไหร่ ความรู้สึกของคุณณตอนนี้มันเต็มไปด้วยคำถามนะคะ เต็มไปด้วยความไม่สบายใจ แล้วรู้สึกว่าช่วงเนี้ยขยับอะไรไม่ได้จริงๆอะค่ะ เหมือนเดือนที่แล้วเลยอะเหมือนพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนาะ หรือว่าความรู้สึกทั้งหลายทั้งแหล่มันดีขึ้น แต่ดูเหมือนแล้วมันก็ยังไม่ได้พัฒนาไปไหน เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกนะคะของเขาที่มีต่อคุณกันบ้าง ไพ่ขึ้นเหมือนกันเลย The Magician เจอ The Magician เขาปากแข็งปากหนักนะ กิบรู้สึกนะคะ เขาคงคิดถึงคุณมากๆในความสัมพันธ์ แต่ ให้ดึงกลับมาซึ่งกันและกัน หรือว่าให้สานความสัมพันธ์ไปต่อณ เดือนนี้นะคะ ยังเป็นอะไรที่เขาก็แลดูประวิงเวลา กิบรู้สึกถึงความไม่แน่ไม่นอนในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ เห็นไหม10ดาบ กิบว่ามันทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บปวดเลยอะมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อะแต่ความสัมพันธ์ของเขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรา มันอยู่ในเวของหนึ่งคือเจ็บปวด คุณไปทำอะไรไม่น่ารักใส่เขาหรือเปล่า ชาวราศีกรกฎ ความสัมพันธ์มีในรูปแบบของความรู้สึกที่ ใครบางคนในที่เนี้ย อาจจะมีในเรื่องของการทำอะไรไม่ซื่อ หรือการทำให้ความสัมพันธ์ดูมีแนวโน้มที่ แย่ลง เดือนนี้จะแย่ลงอีกนะคะ เพราะความเงียบความนิ่งไปอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆสร้างค่อยๆเริ่มต้นกันใหม่ มีใครในความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคะ ก็ไม่ได้กล้าที่จะออกอะไร มามากขนาดนั้น กิ๊บจะพูดยังไงดีอะ กิ๊บรู้สึกดูไพ่แล้วหงุดหงิดแทนนะคะ ชาวราศีกรกฎ คือเหมือนคุณกับเขาก็เป็นคนที่ปากอย่างใจอย่างเนาะ บางทีการแสดงออกของคุณและเขาก็ไม่สามารถนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์คือไม่ลดอีโก้เลยอะ แต่ถามว่าทิ้งกันไปไหม กิ๊บว่ามันก็ไม่ได้อยู่ในเวที่จะต้องทิ้งกัน หรือว่าทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันหายจากกันไป แค่ไม่ลดลาวาศอกแล้วก็ไม่ยอมซึ่งกันและกันเท่านั้นเองอะ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎค่ะ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะ โอ้โห ฝังใจมาก รักมาก รักเหลือเกินนะคะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบวาดฝันไว้เยอะมากๆ ถามว่าคุณเคยถอดใจไหมกับความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่าก็ถอดใจนะ เพราะดูเหมือนแล้วมันก็ ใช้เวลานานเกินไปอะค่ะ คุยอะไรกันขนาดนี้ เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณสัมผัสได้ถึงนะคะ พลังงานของหัวใจของคุณนะ ชาวราศีกรกฎว่าคุณก็ ชั่งใจแล้วว่า อ่ะ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง รักครึ่งนึง ไม่รักครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่จากแต่ก่อนที่แบบอาจจะทุ่มเทให้เขา 100% ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแบ่งนะคะ ดูแลแล้วก็รักษาความรู้สึกรักษาเยียวยาจิตใจของตัวเองมากขึ้น ความสัมพันธ์นะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปมากกว่าเดิม แต่คุณก็แลดูมั่นใจหรือไม่อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาก็ยังจริงจังอยู่ ก็ยังมีคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกกันในเดือนนี้บ้างนะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะ ที่มีต่อเขาค่ะ ชาวราศีกรกฎ <coughs> มันคือความรักนะคะ มีเขาแล้วก็โลกสดใส แต่ถามว่าสดใสแล้วก็ เจ็บปวดไหม มันก็ กึ่งดีกึ่งร้ายนะคะ ในครึ่งเดือนหลังนี้นะ ของชาวราศีกรกฎนะ เป็นการคลั่งรักแบบสุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้คุณปักธงมากๆเลยว่าอยากที่จะอยู่กับความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ ทั้งๆที่มันไม่ชัดเจนนั่นแหละ คุณก็อดก็ทนกับความสัมพันธ์แล้วก็กับคนคนนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะความรักที่คุณมีต่อเขานั่นเอง ที่ทำให้คุณนะคะ อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เนาะ คุณจริงจังแล้วคุณก็อินมากๆเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎ บางคู่บางท่านนะคะ ได้ดีลกับชาวราศี ธนู อ๋อ sorry ชาวราศีพิจิกนะคะ The Lovers ชาวราศีเมถุนนั่นเอง ความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่ถ้าคุณยื่นคำขาด หรือว่ายื่นการตัดสินใจอะไรใดๆ หรือว่าคุณหายไป กิ๊บบอกเลยว่าเขาจะวิ่งตามคุณแบบ สุดล่าฟ้าเขียวมากๆนะคะ คือเขาปากแข็งปากหนักแต่ก็ขาดคุณไปไม่ได้เหมือนกัน ถ้าคุณหายปุ๊บ กิ๊บบอกเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คือเขาจะแบบรีบทำให้ทุกๆอย่างมันชัดเจนนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ กิ๊บรู้สึกว่าโอเค เขาอยากให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะ ประสบการณ์ในความรักที่เขาเจอมา มันก็ไม่ได้ดี แล้วมันก็ไม่ได้แบบ ทำให้เขารู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งที่แบบ จะจีรังยั่งยืนอะ เหมือนเขาก็อาจจะหมดศรัทธาในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรู้สึกไปค่อนข้างเยอะนะคะ เลยทำให้เขาก็ไม่ได้ตกลงปรงใจอะไรกับใครง่ายๆ กิ๊บว่ามันน่าจะเป็นเรื่องนี้มากกว่านะคะ เขาเป็นคนมีแฟนยากอะ ตัดสินใจยาก ตัดสินใจช้า แต่เขาก็ยังอยากคีปความสัมพันธ์อยู่กับคุณไปเรื่อยๆนะคะ กิ๊บอยากให้คุณรออะ เพราะคนคนนี้เขาดูเป็นคนที่จริงจัง และเป็นคนที่หนักแน่นมากๆ The Devil มาเจอกันอีกละ เขาก็ไม่เคยปล่อยวางคุณได้เลย อยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณจะละทิ้ง แล้วก็จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ให้มันจบไปง่ายๆหรือเปล่า กิ๊บเชียร์นะ เพราะว่า กิ๊บเข้าใจในฝั่งบริบทของคู่ของคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎ กิ๊บว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการสานความสัมพันธ์จริงๆ หายไปเถอะเขาก็ตาม เขาอาจจะทำแบบ ให้คุณรู้สึกว่าแบบโอ้เขาขาดคุณไม่ได้ ซึ่งจริงๆเขาเป็นแบบนั้นนะคะ เขาก็คงขาดคุณไม่ได้อย่างที่เขาแสดงออกมานั่นแหละ โอเคไหมชาวราศีกรกฎ เดี๋ยวเราไปเจอในความสัมพันธ์ของคนโสดกันต่อค่ะ มาค่ะ ความสัมพันธ์คนโสดชาวราศีกรกฎนะคะ นี่คือไพ่พลังงาน 8 ใบของคุณในเดือนกันยายนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่คุณจะเจอนะคะ ที่รู้สึกว่า ความรักมันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณแล้วค่ะกรกฎ คุณเจอกับความสัมพันธ์ที่แบบโคตรเหนื่อยเลยอะเหนื่อยอาจจะเหนื่อยมาตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนคือเหนื่อยทั้งเดือนเลยนะคะ ใจคุณก็ปิด กั้นความรัก ปิดกั้นความรู้สึกจากคนรอบข้างค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณเปิดใจรักออนไลน์นะคะ มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอนะคะ กับคนที่เขาค่อนข้างที่จะแบบ เข้ามาจริงจังใส่คุณเลยนะ ความสัมพันธ์ คุณน่ะเป็นคนที่คิดเยอะมากๆไพ่พลังงานสะท้อนนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของตัวคุณก็คือ คุณอยากพักค่ะ คุณเจ็บปวด คุณโดนหักหลัง คุณโดนโกหก โดนทรยศ โดนความรู้สึกหลากหลายนะคะ ที่เล่นงานคุณ คุณพยายามที่จะอยู่รอด เพราะคุณรู้สึกว่า ความรักมันช่างน่ากลัวเหลือเกิน แล้วมันก็เจ็บปวดเหลือเกินนะคะ เดือนนี้รักออนไลน์เด่น เดี๋ยวเรามาขยายนิดนึงว่ารักออนไลน์เด่นแบบไหน นี่ออกมาแล้ว โอ้ไพ่มันขึ้นชีช้ำกะหล่ำปีน่ะ จะพบรักจากการเดินทางนะคะ จะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับ เรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจร้านอาหารงานกลางคืนได้หมดเลย ถามว่าดีไหมโอเคไหม คุณก็รู้สึกว่าคุณต้องปล่อยวางได้แล้วนะคะ กับความสัมพันธ์ก็คือคุยได้ เปิดใจได้จะมีคนเข้ามา แต่ถามว่าเต็มที่ไหม โอเค สิ้นเดือนนี้บอกเลยว่าอีกไม่กี่วันนี้เนาะ มีแนวโน้มที่จะเปิดใจนะคะ พอรู้สึกว่าก็เหงาอะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดูทรงแล้วนะ คุณไปได้จริงๆค่ะ อยากให้คุณได้ลองเปิดใจ แล้วก็อยากให้คุณได้ลองพิจารณาถึงความรู้สึกถึงความรักถึงสิ่งที่ตัวเองมีอะไรแบบเนี้ย คนบนโลกเป็นล้านนะจ๊ะ ไม่ได้เหมือนกับสิ่งที่คุณเจอนะ อันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้กิ๊บไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ